ถ้าควบคุมจิตใจไม่ดีก็ บุญกับบาปก็อยู่ใกล้ๆกันอารมณ์เสียได้เหมือนกัน มันไม่ได้ดังใจโน่นนี่ เห็นไหมมันบุญกับบาปมันอยู่ใกล้กัน แต่ว่า ควรจะให้จิตใจเหนือจาก บุญบาปนั้นดังนั้นพระองค์จึงทรงตรัสว่า ผู้มุ่งสู่สันติควรละโลกามิตรเสีย หรือละโลกามิตรเสีย เพื่อมุ่งสู่สันติ เถิดอะไรเงี้ย สันติคือความสงบสงบจากสุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอาถ้าพูดถึงที่สุดนั่นคือความหมายที่พระองค์ทรงตรัสนะ แต่ถ้าโลกก็พระองค์ก็ยอมรับว่า ถ้าต้องการความสุขก็ควรทำบุญนะ บุญย่อมนำสุขมาให้ดีกว่าทำบาปแน่นอนเนาะ ดังนั้นจึงทรงให้ เพียรละบาปแล้วก็ทำบุญซะ ถ้าอยากมีความสุข แต่สุดท้ายถ้ามันยังทุกข์อยู่ <laughs> สุขมันก็ยังวุ่นวายอยู่ทุกข์อยู่ ก็พยายามพัฒนาจิตใจเนี่ยให้อยู่เหนือ นี่ก็มีอยู่นั่นแหละสุขก็เอาอยู่แต่ไม่หลงสุขไม่ติดสุขคือทำดีอยู่ ก็ทำดีตลอดไปนะแต่ไม่หลงดีนั่นแหละนั่นคือความหมายที่พระองค์ทรงต้องการให้จิตใจของเรามีสันติ